แทรกเตอร์แต่งครับ โคตรเท่เลยเฮ้ยมาดูแม็คโคร อันนี้ SK 140ไหนพี่สติกเกอร์เท่าไหร่นะ สติกเกอร์เท่าไหร่นะ
ฮะ
สติกเกอร์เท่าไหร่นะครับ
โอ้ยไรน่าจะคันนี้น่าจะไล่หมื่นอยู่นะ
เฉพาะสติกเกอร์นะ
20-30,000นะ เออพอติ๊กเกอร์ตัดหมด
ลายเดียวเลยนะ
อันนู้น3 ถึง 4 หมื่นอยู่น่ะไอ้ติ๊กเกอร์น่ะ
ลาสติกเกอร์แทรกเตอร์นะ
ติ๊กเกอร์มันน่ะโอ้โหเขาตัด้โอ้ยมันยากเขาตัดเขาไม่ได้ตัดเขาตัด
โอ
เคียนเขาแปะสดเลยนะติ๊กเกอร์เขา
ลา
ฉีกงี้เลย
ทำที่ไหนครับเนี่ย
ช่างนะ
ช่างนะ โอ้
แบบสุดยอดครับตัดแบบสุดยอด
แล้วราวไฟเนี่ยราวหนึ่งมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
ราวไฟเนี่ย
โอ้ โหเป็นหมื่น
ราวหนึ่งเนี่ยนะ
โอ้โหนี่ดูด้วยของ ช่างม่อนนะ ที่ของดังอ่ะ
ทางม่อน
ช่างม่อนที่อยู่เนี่ยอะไรนะแป๊ะ บอกไม่ถูกอ่ะ นี่เขาจะทำ
ไหนรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
งานสวยไง โอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคันแล้วเนี่ย
ตุ๊กตาเท่าไหร่ตุ๊กตา
นี่คันใหญ่ยิ่งกว่านี้ หน้างานนึง
อยู่สายสามเห็นอยู่ ประมาณเท่าไหร่พี่นี่
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยแต่งเนี่ย
โอ้บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
มันไล่ตัง
หลายตังค์ ลองเกินเกินนี้เท่าไหร่ นี่ดูสติกเกอร์ดู ท่อ เสียนุก นี่เป็นเลดเป็น อย่างเท่เลย ยอด ดูมุมไกลๆหน่อยครับ โอ้ โอเคครับ สวัสดีครับ